ค่ะ สบู่อะใช้ดีแล้วใช่ไหม มาเจอไอ้นี่อีก โรลออน ตัวทาจักแร้ นี่ กลิ่นไม่มีเลย รักแร้แห้ง นี่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ออกไปข้างนอก เจอแดดเจอฝน แต่เหมือนเราอะอยู่แต่ในร้านใช่ไหม เปิดแอร์อะ แค่สบู่ก็เอาอยู่แล้ว เราก็จะไม่ค่อยใช้ตัวโรลออนเปลือง อันนี้ขวดละ สองร้อยเก้าสิบ ราคามันค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่น แต่ประสิทธิภาพมันดีจริง บางตัวโรลออนที่เราซื้อตามท้องตลาดใช่ไหม ทาไปแล้วอะก็ยังมีกลิ่นออกนะ หรือไม่ก็รักแร้เปียก แต่อันเนี้ยรักแร้ไม่เปียก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเล็ดลอดออกมาเลย มั่นใจ ถ้าออกข้างนอกมี activity อะไรใช้เลยตัวนี้ไม่ผิดหวังค่ะ อันนี้คือไม่ได้ใช้ทุกวัน ไม่ ไม่จำเป็น เพราะแค่สบู่อะก็เอาอยู่แล้ว จริง อยากให้ทุกคนลองนะคะ เพราะว่าแค่ฟังคนอื่นพูดอะมันก็ไม่รู้ไงว่ามันดีจริงหรือเปล่า ต้องลองเอง อันนี้ตัวนี้ แปดสิบเก้า บาท อันนี้เราซื้อมา ซื้อตุนยันปีหน้าเลยค่ะ กลัวเขา กลัวเขาเลิกผลิตไง ก็เลยต้องตุน แล้วก็อันนี้ แต่มีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ซื้อเป็นโลชั่น ตัวนั้นจะ สามร้อยเก้าสิบ ยังไม่ลองก่อน เพราะว่าจริงๆแค่ตัวเนี้ยสำหรับเราคือเพียงพอแล้ว โอเคนะคะ บ๊ายบาย